มหาเศรษฐีอันดับต้นๆเขาทำอะไรกันอย่างจริงจังนะคะ เริ่มแรกเลยเขาทำงานหนักมากค่ะ งานของเขา เขาจะทำงานแบบจริงจังมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่เช้าแล้วก็กลับเย็นกลับดึกกลับคนสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีชีวิตที่เรียบง่าย มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบ การกินอยู่ของเขาอะค่ะ ก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนคนทั่วไปเลยนะคะ และข้อสำคัญเขารู้จักประหยัดด้วยค่ะ ประหยัดในการใช้เงินและเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขา เขารู้จัก ที่จะวางแผนการเงินของเขานะคะ และข้อสำคัญเงินทุก บาททุกสตางค์ที่เขามีอะค่ะ เขาแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะไปช่วยเหลือสังคม แล้วก็ไปช่วยในด้านของสังคมให้กับสังคมได้แก้ไขปัญหาของสังคมด้วยนะคะ อันนี้ค่ะก็เป็น สิ่งที่มหาเศรษฐีเขาทำกันอย่างจริงจังค่ะ